อยากปั่นจักรยานเสือภูเขานะครับผมให้ตามทันเสือหมอบทำอย่างไร คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังครับ เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ปั่นไปกับกะทิด้วยนะครับผมเองคนหนึงเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ชื่นชอบในการปั่นจักรยานเสือภูเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจักรยานเสือภูเขาเนี่ยมันเป็นจักรยานที่เรียกได้ว่ารูปทรงอะไรพวกนี้มันดูเท่นะครับดูดุดันดูหล่อนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะก็คือเราเรารักในการปั่นจักรยานเสือภูเขาอยู่แล้วในใจผมเนี่ยนะผมบอกตามตรงนะผมอยากมีจักรยานเสือหมอบสักคันไหมใจก็อยากมีนะครับ ถึงเต็มร้อยไหมไม่นะครับเพราะรู้สึกว่าจักรยานเสือภูเขาเนี่ยมันขี่สบายนะครับแล้วในกลุ่มเนี่ยนะ ก็ใช้จักรยานเสือหมอบ ไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่ของผมคันเดียวนะที่เป็นจักรยานเสือภูเขาและผมปั่นตามทันได้อย่างไรนะครับผมเองเนี่ยนะครับผมเมื่อมีโอกาสเนี่ยนะผมก็จะไปซ้อมร่วมกับเขานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเขาไปเส้นทางไหนที่รู้สึกว่าเออมันโหดเว้ยแล้วก็ในการปั่นทำความเร็วสูงๆเนี่ยผมก็จะอาศัยแบบนั้นเลยนะครับวันนี้เราตามเขาไม่ทันไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งสิที่เราต้องตามเขาให้ทันนะครับแรกๆเนี่ยนะที่ผมไปปั่นเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ๊ยยังไงซะจักรยานเสือภูเขาเนี่ยนะมันปั่นไม่ดีหรอกตามเสือหมอบนะมันหนักมันตื้อมันอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเหตุผลร้อยแปดพันอย่างนะยุยงให้เราเปลี่ยนใช้จักรยานเสือหมอบผมจะบอกเลยนะว่าไม่จำเป็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้ปั่นความเร็วที่แบบว่ายืนพื้นสี่สิบตลอดเวลาป่ะล่ะไม่ใช่นะครับสามสิบห้าก็จะตายแล้วเนาะแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมซ้อมกับเขาเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยก็มีช่วงกระชากบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ผมอาศัยตรงที่ว่าผมใช้รอบขาเป็นหลักนะครับเวลาเขากระชากรอบขาของผมเนี่ยมันจะควงแบบนี้เลยนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับเขากระชากใช่ไหมส่วนมากผมจะเหลืออยู่เฟืองสุดท้ายเฟืองเดียวนะผมใช้ใบจาน่าสามสิบแปดฟันนะครับบางครั้งก็ใช้สี่สิบฟันเฮ้ยมันเพียงพอนะทุกคนในการปั่นจักรยานตามเสือหมอบเนี่ยเนาะผมก็อาศัยเกียร์สุดท้ายเนี่ยบางครั้งก็แบบว่าออกแรงหน่อยก็เหมือนว่าเราก็จะออกแรงกระชากอีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อตามเขาให้ทันในการซ้อมของผมนะครับแล้วแบบว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะผมไม่ได้ไปซ้อมแบบนั้นเนี่ยผมก็จะอาศัยว่าไปปั่นซ้อมขึ้นเนินขึ้นเขาคนเดียวนะครับเพราะว่าการปั่นคนเดียวเนี่ยอย่างน้อยเนาะเราก็แบบไม่ต้องกังวลอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างคือเราอยากจะทำความเร็วเท่าไหร่ก็เต็มที่เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงใครว่าเฮ้ยเขาจะตามทันเราไหมนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงตรงนั้นเนาะอีกอย่างนึงเนี่ยนะครับปั่นคนเดียวมันหนักมันตื้ออยู่แล้วนะครับสมมติว่าผมซ้อมคนเดียวเนี่ยนะความเร็วอยู่ที่สักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแต่เมื่อเราไปเข้ากลุ่มแล้วเนี่ยนะความเร็วยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยสบายมากๆเบาขาจริงๆนะครับเพราะว่ามันดูดกันไงเมื่อเขาทำความเร็วที่อยู่สักประมาณสักสามสิบห้านำหน้าผมตามหลังอยู่สักประมาณสามสิบเนี่ยโอ้โหยิ่งสบายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะผมก็จะซ้อมรอบขาด้วยนะครับผมรอบขานี่ก็สำคัญมากๆการใช้เกียร์ให้เป็นเนาะก็จำเป็นเหมือนกันนะ เกียร์เราเนี่ยนะครับถ้าใช้เกียร์ไม่เป็นเนี่ยนะฮะรถจะดีขนาดไหนจะแพงขนาดไหนอะไรจะเทพขนาดไหนเนี่ยนะไปไม่รอดจริงๆนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมการพักผ่อน นะครับการพักผ่อนเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับถ้ารู้ตัวว่าพักผ่อนน้อยนะครับแล้วไปออกกำลังกายนะครับผมคืออย่าหักโหมค่อยๆไปเบาๆไปเรื่อยๆชิลๆนะครับอย่าไปกดหักโหมเหมือนเขาเนาะแล้วรู้สึกว่าเออร่างกายเราพักผ่อนเต็มที่นะครับวันนี้รู้สึกกระชุ่มกระชวยดีเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรมากมายไปเลยครับซัดเต็มที่เลยแต่การปั่นอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเราไปกดหนักทุกวันไม่ดีนะครับร่างกายเราพังเราจะแย่นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยนะสมมติว่าอุ้ยทำไมเราขี่ตามทันแล้วทีนี้คือมางวดนี้ขี่ไม่ทันนะครับจะไปอัพอะไรอย่าทำนะ อยู่ที่ร่างกายเราร่างกายเราต้องการพักผ่อนแล้วเอางี้นะครับผมจะบอกวิธีนี้ให้เลยนะว่า คุณลองหยุดปั่นสัก สองสาม วันสิแล้วอีกวันหนึ่งไปปั่นนะอย่าเกินสามวันนะ จะลองไปปั่นอีกทีนึงสิครับรถแม่งปั่นโคตรดีจริงๆนะไม่เชื่อทางบ้านลองเอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้กันดูนะครับผมเห็นผลมากน้อยขนาดไหนมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ